สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ ในคลิปวันนี้ของผมนะครับ ผมเรียกว่าเป็นช่วงถามตอบนะครับ คนถามพันทิปแต่ Antonio เอาคำถามแล้วก็มาตอบให้ในคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับมีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เป็นหนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วก็จ่ายไม่ตรงสุดท้ายโดนฟ้องนะครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาสาระกันแล้วกันนะครับ ว่าคำถามแล้วก็คำตอบที่มีคนเข้าไปโพสต์ตอบในพันทิปนะครับ จะผิดจะถูกยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ไปดูกันเลยครับครับ ก็ขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนโพสต์เข้าไปในพันทิปนะ เขาก็ถามเข้าไปนะครับ เขาบอกว่า เอิ่ม ธอส.จะส่งฟ้องบ้านนะครับ แล้วก็ฝ่ายประนอมหนี้บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว รอหมายศาลอย่างเดียวนะ ชะลอฟ้องไม่ได้เหรอคะ อ่า นี่คือคำถามนะครับ เขาบอกว่า อ่า คนนี้นะฮะ เขาได้รับจดหมายจากธอส.นะครับ ว่าให้เข้าไปติดต่อนะครับ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา นะ ปีไหนค่อยว่ากันละกันนะ ก็คือพูดง่าย สามสิบเอ็ด มีนาเนี่ยต้องให้เข้าไปนะครับ เพื่อที่ เอ่อ ที่จะทำเรื่องปิดบัญชี หรือว่าขอปรับโครงสร้างหนี้หรือประนอมหนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าเขาอาจจะไปไม่ได้ เขาก็เลยโทรเข้าไปนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภานะ โทรไป ยี่สิบแปด กุมภา แต่ สามสิบเอ็ด มีนาบอกว่าให้เข้ามาก่อน สามสิบเอ็ด มีนานะ ยี่สิบแปด กุมภาโทรไปบอกว่า อ่า ไปถึงฝ่ายประนอมหนี้ว่า เออ จะทำยังไงได้บ้างนะครับฝ่ายประนอมหนี้ก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เตรียมฟ้องนะ เขาก็ตกใจดิ เอ้า ในเมื่อจดหมายเนี่ยระบุไว้ว่าที่ สามสิบเอ็ด มีนาให้เข้ามาก่อน ทำไมไม่รอกันเลยนะ ยี่สิบแปด กุมภาโทรไปก่อนหมดกำหนด ก่อนครบกำหนด สาม วันนะ เดดไลน์ โทรไปบอกว่าไม่ทันแล้วนะ เตรียมฟ้องนะครับ บอกว่าตอนนี้ส่งฟ้องแล้วนะครับ เข้ามาก็ไม่มีประโยชน์ รอหมายศาลอย่างเดียวนะครับ อืม เขาก็เลยงงเขาก็เลยไปอีกสาขาหนึ่ง ไปถามสาขา สาขาบอกว่า อ่า วันนี้ยังทันนะ วันรุ่งขึ้น คือเขาโทรไปวันที่ ยี่สิบแปด นะ บอกฟ้องแล้ว พอวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภา ไม่ใช่ ยี่สิบเก้า แล้ว เอ่อ ยี่สิบเก้า เอ่อ เอ่อ ยี่สิบแปด กุมภา มันไม่ใช่ ยี่สิบเก้า แล้วนะ มันก็คงเป็นหนึ่ง หนึ่ง มีนานะครับ นี่ก่อนเดือนหนึ่งเลยนะ เพราะหมดเขต สามสิบเอ็ด มีนา อีก อีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นก็ไปหาสาขา โทรไปสาขาบอกว่า ถ้ามาวันนี้ทันนะแต่ถ้าไม่มาวันนี้ยังไงก็ส่งเรื่องฟ้องแล้ว อ่ะ นี่ก็คือประเด็นที่ คนถามเข้ามาในพันทิปนะแต่ผมต้องบอกก่อนว่า <coughs> ประเด็นเรื่องการสื่อสารระหว่างลูกหนี้กับธอส.เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีความผิดพลาดก็คือพูดง่ายๆคือคุณส่งจดหมายไปหาเขาอ่ะสามสิบเอ็ดมีนาให้เข้ามาก่อนเขาโทรไปก่อนล่วงหน้าตั้งเดือนหนึ่งบอกไม่ทันแล้วส่งเรื่องฟ้องแล้วอันนี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของธอส.เขาเองนะครับการสื่อสารหรือความตารางการจัดตารางการบริหารจัดการของเขานะฮะอันนี้ไม่ไปพูดถึงแล้วกันไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญที่เราจะมาพูดกันวันนี้ประเด็นหลักสำคัญที่เราจะมาพูดกันวันนี้คืออ่าธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับถ้าเราเป็นหนี้เสียกับธนาคารอาคารสงเคราะห์เราจะทำยังไงนะเราจะแก้ไขยังไงนะนะ <coughs> ก่อนที่ผมจะไปสรุปให้ฟังนะผมขออ่านคอมเมนต์ของแต่ละคนก่อนแล้วกันนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่านะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าส่วนมากฟ้องนะก็ยังไม่ต้องขึ้นศาลเลยต้องไกล่เกลี่ยก่อนขึ้นศาลขอประนอมหน้าบัลลังก์ได้อยู่ดีส่วนรายละเอียดอื่นๆส่วนรายละเอียดอื่นๆผมก็ไม่รู้หรอกตอบได้เท่านี้ที่สำคัญคือถ้ามีความสามารถใช้หนี้อย่าหนีศาลเก็บเงินก้อนเข้าไปไกล่เกลี่ยอ่ะโอเคคนนี้เขาเข้ามาเขาเข้ามาคอมเมนต์อ่าบางส่วนถูกบางส่วนไม่ใช่ไม่ถูกหรอกบางส่วนก็อาจจะ <coughs> ฟังคนอื่นเข้ามานะอ่ะกรณีนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณถูกธอส.ฟ้องนะครับเอาเอาไว้ว่าก่อนที่จะถึงขั้นฟ้องก่อนดีกว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยผมเองเนี่ยเคยไปปรับโครงสร้างหนี้ด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผม <coughs> ซื้อบ้านผมทำโปรเจกต์ผมทำโปรเจกต์แล้วก็ลูกค้าผมเนี่ยกู้บ้านไม่ได้กู้บ้านไม่ได้นะผมก็เลยไปใช้นอมินีซื้อตัดออกมาให้เขาก่อนนะครับซื้อบ้านเพื่อผมจะได้เงินสดมาก่อนแล้วก็ให้เขาผ่อนให้เวลาเขานะครับพอเขาผ่อนได้สักพักเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาเงินก้อนมาปิดปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ผ่อนผมก็ไม่รู้นะฮะผ่านไปผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือนนะก็มีจดหมายธอส.มาธอส.ไม่เคยมีจดหมายอะไรมาเลยมาถึงก็มาแบบนี้เลย <laughs> ตกใจให้รีบไปหาที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผมก็รีบไปนะครับรีบไปที่ชั้นเจ็ดหรือชั้นหรือตึกหลังอ่ะผมจำได้เลยนะครับเข้าไปก็รับบัตรคิวเขาก็บอกว่าอ่าตอนนี้มียอดค้างเท่านั้นเท่านี้คุณต้องเคลียร์มาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะให้เริ่มผ่อนใหม่ก็คือปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ดอกเบี้ยมีดอกเบี้ยค้างนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวลดให้บางส่วนนะคือธอส.เนี่ยถ้าเขามีจดหมายเรียกมาแบบนี้คุณก็ไปแต่ว่าเอ่อความยืดหยุ่นเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับคือพูดง่ายคือเขาบีบบังคับให้คุณเลยนะคุณผ่อนอยู่เดือนเท่านี้เขาบีบบอกว่าสมมติคุณผ่อนอยู่เดือนละหมื่นเขาเหลือให้ หกพัน หรือ เจ็ดพัน เนี่ยสมมตินะก็คือแค่ตรงเนี้ยนะคุณไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรเลยนะคือพูดง่ายคือไปรับบัตรคิวแล้วเขาก็จะเรียกเข้ามาแล้วเขาก็บอกอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเซ็นเลยนะครับเซ็นเลยแล้วคุณก็ ต้องโดนแบบนั้นเลย มัดมือชก นะฮะ เออ พอเซ็นแล้วผ่อนได้ไม่ได้ อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ของผมเนี่ย พอเซ็นแล้วผมผ่อนได้นะครับ แล้วก็ผ่อนเป็นปกติเหมือนเดิม แต่ว่า เอ่อ หลังจากที่ผมไปปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย ประมาณปีนึงผมก็ปิดละนะครับ เพราะว่าคนซื้อเขาหาเงินก้อนมาจากไหนไม่รู้มาปิดนะ อันนี้คือผมก็มีเคยมีประสบการณ์กับธอส.นะ คือธอส.เนี่ย ถ้าเราเป็นหนี้เสียเขาเนี่ยไปปรับโครงสร้างหนี้เขาเนี่ย เขาจะทำ เขาจะทำให้เราเรียบร้อยเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าต้องบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยเข้าไปหาเขาก่อนนะครับ ส่วนการปรับโครงสร้างหนี้กับธอส.อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับ เขาจะมีกรอบ มีกฎ มีระเบียบของเขาอยู่แล้ว เจรจาต่อรองด้วยค่อนข้างยาก คือวันนั้นถ้าเกิดคุณไปเนี่ย คุณโอเค คุณเซ็นเลย จบ ถ้าไม่เซ็นคุณก็กลับไป แต่เงื่อนไขที่ ที่คุณคิดว่าที่คุณไม่เซ็นแล้วคุณจะต่อรองเขาได้อะ ต่อรองไม่ได้ ธอส.นะครับ ไม่เหมือนธนาคารอื่นที่ผมเจรจาหนี้ให้ลูกค้า แต่ผมเองต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้เจรจาหนี้สินเชื่อบ้านให้กับลูกค้ามากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะส่วนใหญ่เราจะเจรจาหนี้สินเชื่อธุรกิจให้ลูกค้าเป็นหลักมากกว่านะครับ แต่สินเชื่อบ้านเนี่ยเราก็มีเจรจาให้ลูกค้าบ้างในบางกรณีที่ อ่า ลูกค้ามีปัญหานะครับ มีปัญหาสินเชื่อธุรกิจแล้วมีบ้านพ่วงมานะครับ ก็เข้าไปคุยให้นะ แต่ธอส.เนี่ยอย่างที่บอกสรุปอีกที ถ้าคุณมีปัญหาคุณไปหาเขาได้เลยนะ แต่ว่าเรียกว่าเขาเสนอคุณฝ่ายเดียวอ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์เสนอเขาอะนะ ไม่ใช่ว่าไปเจรจาไกล่เกลี่ยได้ ไม่ได้หรอก แต่ธอส.นะ หมายถึงว่านี่กรณีที่ยังไม่ต้องถึงขั้นศาลนะครับ คือพูดง่ายไปถึงก็ทำตามเขาอะ เขาให้เซ็นอะไรก็เซ็น แล้วก็ดูว่า ว่าเอ้ย แบบเนี้ยเซ็นไปแล้วจ่ายได้เปล่า แค่นั้นเองนะ ไม่มี ไม่มีโอกาสเจรจาต่อรองอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะ เราก็ต้องหาเงินก้อนบางส่วนไปจ่ายเขาก่อนนะ ที่เราค้างๆมานะ อันนี้คือธอส.แต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยที่เขาเขียนว่า เอ่อ ต้องก่อนที่จะขึ้นศาลต้องไกล่เกลี่ยก่อนนะ ต้องบอกว่ามันจะมีนัดไกล่เกลี่ยนะ นัดไกล่เกลี่ยเนี่ยก็คือไม่ ไม่ได้ไกล่เกลี่ยหรอก ก็เหมือนกันแหละนะ เหมือนกัน คือเขาจะมีธงมาจากสำนักงานใหญ่เขาอยู่แล้วว่าเขาจะให้คุณผ่อนยังไงนะ ถ้าคุณไม่ผ่อนตามนี้ไม่ได้นะ ก็ไกล่เกลี่ยไม่จบนะครับ ถ้าไกล่เกลี่ยไม่จบ ก็สุดท้ายเขาก็ยืนยันว่าเขาจะให้ศาลพิพากษาตามฟ้องนะ การไกล่เกลี่ยไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ผมบอกเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นธอส.ทำอะไรไม่ได้เลย กลาย กลายเป็นว่าคุณเป็นหนี้เสียเนี่ย คุณต้องทำตามเขาอะนะ คือเขาจะช่วยคุณแหละ เขาจะลดค่างวดให้ลง ให้ ให้ เขาจะงด ลดค่างวดลงให้คุณ แต่มันก็ไม่ฟังคุณหรอกว่า คือลดตามเขาอะ เขาไม่สนใจว่าคุณลดให้คุณแล้วอะ แล้วคุณยังจะได้อยู่อะ เขาไม่สนใจ ลดให้แล้วอะนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าหลักการในการเจรจาที่อื่นๆเนี่ย ที่อื่นๆเนี่ยนะครับ ก็คือ ถ้าเราเริ่มเป็นหนี้เสียเนี่ย เราควรจะเข้าไปคุยกับเขา บางแบงก์คุยก่อนได้เลย บางแบงก์ต้องปล่อยเป็นหนี้เสีย ค่อยเข้าไปคุยนะ ก็แล้วแต่ธนาคาร แต่ผมแนะนำว่าเข้าไปคุยก่อนนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมมากแค่ไหนนะ ถ้าเกิดคุณพร้อมนะครับ ก็เข้าไปคุย แต่ถ้าเกิดคุณไม่พร้อมคุยไปก็ไม่มีประโยชน์นะ มันต้องมานั่งดูแหละว่า ถ้าคุณไม่พร้อมคุยไปไม่ ไม่มีประโยชน์ แต่ว่าคำถามคือคุณอยากยื้อหรือเปล่า ถ้ายื้อเข้าไปคุย การคุยคือการยื้อ ยื้อคุยแต่ไม่จ่าย นึกภาพไหมนะครับ เพราะนั้นสรุปก็คือเป็นหนี้เสียเข้าไปคุยก่อน การคุยคือสำคัญที่สุด การคุยการเจรจาสำคัญที่สุด อ่ะโอเค ยื้อยื้อยื้อไปเรื่อยจนเขาเฮ้ยมึงไม่จริงใจนี่หว่าคุยไปเรื่อยไม่จ่ายนี่ ฟ้องอ่ะฟ้องก็ยังไปคุยต่อได้นะ แต่ไม่ใช่ไปคุยไม่ใช่ไปคุยหน้าบัลลังก์อย่างที่คนนี้เขาเขียนนะ คนนี้บอกคุยหน้าบัลลังก์ไม่มีหรอกครับ ไปคุยหน้าบัลลังก์ไม่มีไม่มีทาง ผมตอบ ผมตอบฟันธงไงก็ไม่มีทาง ผมยังงงเลยคนนี้เคยไปศาลจริงเปล่า ไม่มีหรอกครับ ไปคุยหน้าบัลลังก์ นะ ไปคุยหน้าบัลลังก์ก็เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขได้ ไม่มีหรอก ฟันธงการันตียังไงก็ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปคุยหน้าบัลลังก์ให้จบไม่มี ไม่มี ไม่มียังไงก็ไม่มี ยืนยันนั่งยันว่าไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไกล่เกลี่ยก่อนขึ้นศาลให้จบดีที่สุดนะ แต่โดยสรุปก็คือธอส.คุยได้ แต่ คุยได้ตามใจเจ้าหนี้ ไม่ใช่ตามใจลูกหนี้นะครับ ก็โอเคสรุปให้ฟังตามนี้นะครับในนี้คือช่วงถามพันทิป Antonio ตอบให้ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ